จ่ายบัตรเครดิตในร้านแบรนด์เนมเนี่ยจะโดนหักเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แล้วถ้าโดนเนี่ยมันหักกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ วันนี้มาฟังคำตอบกันค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยโมสก็นำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการช้อปปิ้งในร้านแบรนด์เนมมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ได้รับคำถามมาจากทางบ้านนะคะ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะว่า เวลาที่ไปจ่ายเงินในร้านแบรนด์เนมค่ะ แล้วก็จ่ายบัตรเครดิต หรือว่าบัตรต่างๆเนี่ยจะต้องเสียค่ารูดค่าอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วเสียกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ วันนี้เนี่ยโมสก็จะมาตอบกัน แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังคำตอบกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้ก่อนเลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับใครที่เข้าไปช็อปในร้านแบรนด์เนมนะคะ หรือว่าใครที่ยังเป็นมือใหม่เนี่ยไม่ทราบว่าเวลาที่เข้าไปซื้อของในร้านแบรนด์เนมแล้วเนี่ยจะต้องรูดบัตรหรือว่าจ่ายเงินสดนะคะ หรือว่าถ้ารูดบัตรแล้วเนี่ยจะต้องเสียภาษีไหมหรือว่า เสียค่ารูดบัตรไหมกี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็คือว่าอันนี้เนี่ยแล้วแต่ว่าคุณอยู่ที่ประเทศไหนๆนะคะ มันก็จะเป็นตามกฎหมายประเทศนั้นนะโมสไม่แน่ใจว่าประเทศไทยเนี่ยเสียค่ารูดบัตรหรือเปล่าตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้จำได้ว่าตอนที่มดยังอยู่นะ ซึ่งประมาณแบบ 5 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังเสียค่ารูดบัตรเดบิตอยู่เลย ตอนนั้นจำได้ว่าถ้าเกิดว่ารูดบัตรเดบิตเนี่ยจะต้องเสียค่ารูดบัตรเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ 3% หรืออะไรประมาณนี้แหละนะทุกคนจำไม่ค่อยได้ แล้วก็ตอนที่มดกลับไปครั้งล่าสุดเนี่ยไม่ต้องเสียค่ารูดบัตรเดบิตแล้วนะคะ แล้วก็บัตรเครดิตเนี่ยโมสไม่แน่ใจแต่โมสคิดว่าไม่น่าจะเสียเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าบัตรเดบิตกับบัตรเครดิตเนี่ยตอนนี้เนี่ยสิทธิมันก็จะแบบเกือบจะใกล้ๆเท่าเทียมกันแล้วล่ะ ที่นี่นะคะ ถ้าพูดถึงในเมืองนอกเนี่ยการรูดบัตรเนี่ยไม่สามารถเก็บเปอร์เซ็นต์เพิ่มได้นะ ถ้าเกิดว่ามีการเก็บเปอร์เซ็นต์เพิ่มจากการรูดบัตรเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้าไปซื้อของในร้านแบรนด์เนมแล้วคุณรู้สึกว่าวันนี้พกเงินสดมาไม่พอนะอยากจะรูดบัตรนะ ก็สามารถทำได้นะโมสคิดว่าไม่เสียค่ารูดบัตรแน่นอน เช่นถ้าเกิดว่ากระเป๋าในร้านเนี่ยราคา 3,500 ยูโรใช่ไหมคะ ก็รูดบัตรคุณก็จะเสียเงินแค่ 3,500 ยูโรแค่นั้นเลยค่ะ ไม่มีส่วนเกินไม่มีบวกไม่มีอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าในราคานี้เนี่ยมันรวม VAT รวม tax ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งการทำ tax refund นะคะ อาจจะทำให้คุณได้เงินกลับคืนมาด้วยนะ แล้วแต่เปอร์เซ็นต์ว่าคุณซื้อของไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็สามารถทำ tax refund ในประเทศนั้นๆได้เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งในกรณีของการจ่ายบัตรเครดิตนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณเข้าร้านแบรนด์เนมนะคะ เพราะว่าการจ่ายบัตรเครดิตเนี่ยไม่ต้องแบบจำกัดนะคะว่าคุณสามารถจ่ายได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะ กระเป๋าราคาเท่าไหร่ คุณก็สามารถจ่ายบัตรเครดิตได้หมดเลย แต่ว่าในส่วนของการจ่ายเงินสดเนี่ยจะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะคะ ในบางประเทศอย่างเช่นประเทศสเปนเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายว่าถ้าคุณจ่ายเงินสดเนี่ยจะจ่ายได้ไม่เกิน 2,499 ยูโรค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น 2,500 ยูโรเนี่ยคุณจะไม่สามารถจ่ายเงินสดได้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นกฎหมายของการฟอกเงินนั่นเอง เป็นการป้องกันการฟอกเงินนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวนะ คุณสามารถจ่ายเงินสดเกิน 2,499 ยูโรได้ แต่ว่าคุณจะต้องนำพาสปอร์ตนะคะ และพาสปอร์ตเนี่ยจะต้องเป็นพาสปอร์ตของคุณเอง เป็นพาสปอร์ตตัวจริง เพื่อมายืนยันตัวตนในการจ่ายเงินสดครั้งนั้นค่ะ เราก็จะทำการเก็บหลักฐาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าเกิดว่ามีทางช็อปหรือว่าร้านแบรนด์เนมเขาขอพาสปอร์ตของคุณ ขอบัตรประจำตัวของคุณเพื่อไปถ่ายเอกสารเก็บไว้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของทางกฎหมายแล้วค่ะ ไม่ใช่เรื่องของทางร้านหรือว่าทางช็อปที่อยากจะถ่ายนะ แต่ว่าเราทำตามกฎหมายนั่นเองค่ะ เพราะว่าวงเงินเนี่ยมันมากเกินกว่าปกตินะ เราจะได้สืบเสาะหาที่มาได้ ซึ่งในกรณีนี้ค่ะ บางคนเนี่ยใช้จ่ายแบบเกินแบบเหมือนรายรับเนี่ยได้มาน้อยกว่ารายจ่ายนะคะ รัฐบาลเขาก็อาจจะทำการตรวจสอบว่าเงินมาจากไหนมีที่มายังไง เพื่อเป็นการป้องกันการฟอกเงินนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้บัตรเครดิตนะคะ คุณก็สามารถรูดได้เลยนะ บางครั้งอาจจะต้องขอในเรื่องของบัตรประจำตัวนะ ถ้าเกิดว่าเงินมันเยอะเกินไปหรือว่าเกินกำหนดที่ทางกฎหมายกำหนดไว้ค่ะ เราอาจจะต้องเขียนในส่วนของตัวเลขบัตรประจำตัวหรือว่า ข้อมูลต่างๆที่มันเป็นข้อมูลลึกๆลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นการตรวจสอบได้ถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แต่หลักๆแล้วค่ะก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะ เรียกว่าอาจจะเป็นผลดีต่อคุณด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็สามารถยืนยันตัวตนได้ว่าโอเค คุณซื้อที่นี่นะ ซื้อถูกต้องตามกฎหมายจ่ายภาษีจ่ายอะไรเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ต่อจากนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าไปในร้านแบรนด์เนมนะคะ ซื้อกระเป๋าซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าแล้วเนี่ยอยากจะรูดบัตรก็รูดได้เลยแบบสบายใจค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าการรูดบัตรเนี่ยในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็มีการได้รับแบบสิทธิพิเศษ หรือว่าสิทธิประโยชน์บางที่เนี่ยได้ cashback บางที่ได้ส่วนลดนะคะ อะไรแบบนี้ด้วย ก็สามารถใช้งานกันได้ไม่ต้องกังวลกันอีกต่อไปค่ะ ถ้าคุณอยากให้โมสนะคะมาแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการช้อปปิ้งร้านแบรนด์เนมแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ ก็สามารถกด subscribe ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งไว้ด้วยนะทุกคน คลิปหน้าเนี่ยโมสจะเอาเรื่องอะไรมาฝากกันอีกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องลับๆนะคะ หรือว่าเรื่องสนุกๆเรื่องเล่าจากประสบการณ์การทำงานเนี่ยก็เอามาแชร์กันให้ทุกคนได้ฟังกัน หรือว่าใครอยากจะฟังเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ค่ะคอมเมนต์ของคุณลงมาได้เลยนะ เดี๋ยวโมจะไปอ่านแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์เลยค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกๆการติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนมาถึงตอนนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบาย adios.